สวัสดีค่ะ EP ที่แล้วนะคะดิฉันนำเสนอเกี่ยวกับสมเด็จพระศรีวรินทราบรมราชเทวี พระพันษาอายิกาเจ้านะคะ ซึ่งพระองค์ท่านเป็นพระอัครมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ พระองค์ท่านนะคะเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพแต่สมเด็จพระศรีปิยมาวดีศรีภัทรินทรมาตา หรือเจ้าจอมมารดาเปี่ยมนะคะ พระองค์ท่านนะคะทรงเป็นพระราชชนนีหรือว่าแม่นะคะ ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกของไทย รวมทั้งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ต้นสกุลมหิดลที่สืบสันตติวงศ์ของประเทศไทยในปัจจุบันนะคะ เป็นสมเด็จพระมาตุฉาเจ้าหรือป้านะคะ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นสมเด็จพระอายิกาเจ้าหรือว่าย่านะคะ ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐรามาธิบดินทร และพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรและเป็นสมเด็จพระ ปัยยิกาเจ้าหรือว่าทวดนะคะ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งองค์สภาชนนีสภาอุณาโลมแดง อันเป็นชื่อแรกของสภากาชาดไทย เมื่อครั้งก่อตั้งในต้นรัชกาลที่ 5 เป็นพระองค์แรกและเป็นพระองค์เดียว และองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย พระองค์ที่สองและทรงสร้างสถานพยาบาลขึ้น ซึ่งปัจจุบันก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของสภากาชาดไทยนะคะ ใน EP ที่แล้วนะคะ ดิฉันก็ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะ ตั้งแต่พระองค์ท่านนะคะ ได้เป็นพระอัครมเหสี แล้วก็มีตำแหน่งต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ทรงตกลงมานะคะ ซึ่งเราก็ได้ฟังเรื่องราวของพระองค์ท่านไปแล้วนะคะ EP นี้นะคะ ดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวในตอนที่พระองค์เสด็จสวรรคตนะคะ ภายหลังจากสมเด็จพระศรีวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอายิกาเจ้า มีพระชนชีพยาวนานถึง 6 รัชกาลก็ทรงพระประชวร เนื่องจากตกจากพระที่นั่งสูง 6 ฟุต กระแทกกับพื้นห้อง ทำให้พระอัฐิที่คอต้นพระเพลาหักและต้องรักษานานถึง3 เดือน ต่อมาอีก5 ปีก็ประชวรด้วยพระอาการอักเสบที่ พระพับผาสะ วันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2498 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระนามในขณะนั้นนะคะเสด็จพระราชดำเนินมายังวังสระปทุมเมื่อเวลา2 ยาม เนื่องจากคณะแพทย์ที่ถวายการรักษาสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้ากราบบังคมทูลว่าพระอาการหนักสุดที่จะแก้ไขแล้วพระชนชีพคงจะ ถึงที่สุดในไม่ช้าภายในห้องพระบรรทมของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้านั้น พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงยืนอยู่ปลายพระบาทพร้อมด้วยคณะแพทย์และพยาบาลที่เฝ้าพระอาการส่วนหน้าห้องพระบรรทมนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จประทับอยู่ ขณะนั้นก็มี เสด็จพระองค์วาปีหม่อมเจ้าหลานๆและก็ข้าหลวงหมอบเฝ้าเต็มไปหมดนะคะเนื่องจากเป็นที่ทราบกันว่าพระอาการน่าเป็นห่วงตั้งแต่เวลา5 ทุ่ม จึงมาคอยส่งเสด็จกันพร้อมหน้าในวาระสุดท้ายหลังจากตีสองชาววังที่เฝ้าอยู่ในนั้นทั้งปวงต่างก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆติดต่อกันโดยหาตัวผู้สวดไม่ได้พอผ่านไปได้16 นาทีสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าก็เสด็จสวรรคตด้วยพระหทัยวายในพระอาการสงบเมื่อเวลา 2:16 น.โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงถวายบังคมสมเด็จย่าอยู่ที่เบื้องปลายพระบาทนั่นเองสิริพระชนมายุได้93 พรรษา 3 เดือน 7 วัน หลังจากสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าเสด็จสวรรคตได้อัญเชิญพระบรมศพมาประดิษฐานบนพระแท่นสุวรรณเบญจดล ประกอบพระรองทองใหญ่ภายใต้สัพพประดลเศวตฉัตรก็คือพระเศวตฉัตร7 ชั้นณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังจนถึงวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2499 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระบรมศพลงจากพระที่นั่งและเคลื่อนออกจากพระบรมมหาราชวังไปทางวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทอดผ้าไตรที่โกศพระบรมศพหลังจากนั้นพระบรมศพเคลื่อนขบวนไปยังพระเมรุมาศท้องสนามหลวงแล้วจึงถวายพระเพลิงพระบรมศพ ในวันที่ 23 เมษายนพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินทรงเก็บพระอัฐิและเชิญพระบรมอัฐิเข้าสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ภายในพระบรมมหาราชวัง เพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมหัตถิ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บรรจุพระสรีรังคารหรือเถ้ากระดูก ไว้ภายใต้ฐานชุกชี พระสัมพุทธวัฒโนวาท วัดราชาธิวาสราชวรมหาวิหารนะคะ สำหรับพระราชโอรสและพระราชธิดานะคะ สมเด็จพระศรีวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้า มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม10พระองค์ เป็นพระราชโอรส4พระองค์ เป็นพระราชธิดา4พระองค์ ตกเสียก่อนเป็นพระองค์2พระองค์นะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ พระราชโอรสพระองค์ที่1นะคะ ก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวรุณหิตสยามกุฎราชกุมารนะคะ ซึ่งพระองค์ท่านประสูติเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2421 แล้วก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2438 นะคะ พระองค์ที่2นะคะ ทรงเป็นชายนะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้า อิสริยาลงกรณ์นะคะ พระองค์ท่านประสูติเมื่อวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2422 แล้วก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2422 นะคะ แล้วก็พระองค์ที่3นะคะ คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าวิจิตรจิรประภา อดุลยาดิเรกรัตนขัตติยราชกุมารีนะคะ ซึ่งพระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2424 แล้วก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2424 พระองค์ที่4นะคะ ก็คือสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าสมมติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์นะคะ พระองค์นะคะ ประสูติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2425 แล้วก็สิ้นพระชนม์นะคะ เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2442 นะคะ พระองค์ที่5นะคะ สมเด็จพระราชปิตุฉา เจ้าฟ้าวไลยาอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรนะคะ พระองค์ท่านประสูติเมื่อวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2427 แล้วก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2482 นะคะ พระองค์ที่ 6 นะคะ ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณพิมลรัตนวดี พระองค์ท่านนะคะ ประสูติวันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2431 แล้วก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2441 นะคะ พระองค์ที่ 7 ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านะคะ ตกเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2432 นะคะ แล้วก็พระองค์ที่ 8 ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านะคะ ตกเมื่อพ.ศ. 2433 นะคะ แล้วก็พระองค์ที่ 9 ก็คือสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะคะ พระองค์ท่านประสูติเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2435 แล้วก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2472 นะคะ พระองค์ท่านนะคะอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ มีพระราชโอรสและก็พระราชธิดานะคะ ก็คือสมเด็จพระนางเจ้า เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระหัตถรามาธิบดินทร พระบาทสมเด็จพระ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ แล้วก็พระองค์ที่ 10 นะคะ สมเด็จเจ้าฟ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านะคะ ซึ่งเป็นหญิงนะคะ พระองค์ท่านทรงประสูติเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2436 นะคะ แล้วก็เสด็จสวรรคตนะคะ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2436 เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ยังทรงรับอภิบาลพระราชโอรสและพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่กำพร้าพระมารดาอีก 4 พระองค์นะคะ ก็คือพระองค์ที่ 1 นะคะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเยาวภาพงษ์สนิทนะคะ ซึ่งพระองค์ท่านประสูติเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2427 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2477 นะคะ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาหม่อมราชวงศ์เนื่องนะคะ พระองค์ที่ 2 นะคะ ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาพันธ์พิไลนะคะ ประสูติเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2428 สิ้นพระชนม์เมื่อ 8 กันยายน พ.ศ. 2491 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาพร้อม แล้วก็พระองค์ที่ 3 นะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรนะคะ ประสูติเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2428 แล้วก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2494 นะคะ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาหม่อมราชวงศ์เนื่องนะคะ พระองค์ที่ 4 นะคะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวาปีบุษบากรนะคะ ประสูติเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ.
2434 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2525 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาพร้อมนะคะสำหรับชีวิตส่วนพระองค์นะคะ พระจริยวัตรนะคะเมื่อเว้นว่างจากพระราชกรณียกิจ พระองค์ทรงใช้ชีวิตอย่างสามัญโดยเฉพาะในการเลี้ยงดูพระราชโอรสพระราชธิดา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร ทรงบันทึกว่าทรงเล่นกับพระราชชนกและพระราชชนนีขณะพระชันษา8 ปีไว้ว่า แล้วเราเล่นงูกินหางกับทูลกระหม่อม ทรงเป็นแม่งู สมเด็จแม่เป็นพ่องู เราออกสนุกมาก และเคยบันทึกเกี่ยวกับการลงโทษของพระราชชนนีว่า น้องชายโต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแย่งดอกไม้เรา เราร้องไห้แล้วเรากลับออกไปอีก พระอัฐก็คือพระองค์เจ้า อัชรพันนีรัชกัญญาทำน้ำข้าวตังหกรดผ้าเราเปียก เราร้องไห้กลับมาข้างในสมเด็จแม่ทรงหักมือเราว่าเราร้องไห้บ่อยๆ สมเด็จพระศรีวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวิสาอัยกาเจ้า ทรงมีความคล่องแคล่วและแข็งแรง ดังปรากฏในเหตุการณ์ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระชันษา10 พรรษา ทรงพายเรือเล่นที่บางปะอิน แล้วพลัดตกน้ำ พระองค์ที่ขณะนั้นทรงพระครรภ์เจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณ5 เดือน ได้กระโจนลงน้ำแล้วคว้าพระราชโอรสขึ้นมาบนเรือได้อย่างปลอดภัย ซึ่งลักษณะส่วนพระองค์ที่ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวดังกล่าว ได้กลายเป็นลักษณะพิเศษของ นางข้าหลวงในพระตำหนักของพระองค์ที่มักมีอุปนิสัยเคร่งครัด เจ้าระเบียบแต่งกายเรียบร้อยไม่ฉูดฉาด มารยาทกระทัดรัดหนักแน่น มีความรู้ด้านการงานและธุรกิจ กระเหม็ดกระเหม่ไม่ฟุ้งเฟ้อ นอกจากนี้ยังดำรงพระองค์เป็นเจ้านายฝ่ายในอย่างโบราณ คือไม่โปรดที่จะปรากฏพระองค์อย่างออกหน้านะคะ สมเด็จพระศรีวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้า ทรงรู้ภาษาอังกฤษในระดับหนึ่ง ทรงอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษประจำ ฟังเข้าพระทัยแต่ตรัสได้ไม่มากนัก หากเสด็จออกรับแขกเมืองจึงทรงใช้ร่าม แต่หากทรงคุ้นจะไม่ต้องใช้ ถึงแม้สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า จะทรงยิ่งด้วยพระราชอิสริยยศ พระราชอิสริยศักดิ์ และเพียบพร้อมในทุกๆด้าน อีกทั้งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ จะได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนา พระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร องค์รัชทายาทพระองค์แรกก็ตาม แต่พระองค์ก็ทรงได้รับความทุกข์จากการที่พระราชโอรสและพระราชธิดาสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยในปีพ.ศ. 2422 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอิสริยาลงกรณ พระราชโอรสลำดับที่สองสิ้นพระชนม์ลงอย่างกระทันหันขณะที่มีพระชนมพรรษาเพียง 21 วันเท่านั้น และในปีพ.ศ. 2424 ก็ทรงสูญเสียสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวิจิตรจิรประภาพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ของพระองค์ไปเมื่อพระชนมพรรษาเพียง 4 เดือน ต่อมาในปีพ.ศ. 2436 พระราชธิดาพระองค์เล็กของพระองค์ พระราชธิดาพระองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงไม่ได้รับพระราชทานพระนามสิ้นพระชนม์ลงขณะที่มีพระชนมพรรษาเพียง 3 วัน หลังจากนั้นเพียง1 ปี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมารก็เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันด้วยพระโรคไข้รากสาดน้อย จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พระองค์ทรงวิปโยคยิ่งนัก อีกทั้งการที่ทรงพระกรรแสงอย่างหนักทำให้พระพลานามัยทรุดโทรม ลงจนกระทั่งทรงประชวรในที่สุด พระองค์จึงได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสหัวเมืองต่างๆ เพื่อทรงฟักฟื้นจนมีพระนามัยดีขึ้น แต่เมื่อปีพ.ศ. 2441 พระองค์ก็ทรงได้รับความทุกข์จนพระประชวรลงอีกครั้ง โดยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณพิมลรัตนวดี พระราชธิดาอีกพระองค์ประชวรพระโรคนิวโมเนีย หรือปอดบวม สิ้นพระชนม์ลง เมื่อพระชนมพรรษาเพียง 10 ปีเท่านั้น คณะแพทย์กราบบังคมทูลให้เสด็จแปรพระราชฐานไปประทับที่เมืองชายทะเลเพื่อรักษาพระองค์ แต่ก็ยังมิได้เสด็จไป สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสมมติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์ก็สิ้นพระชนม์ลงด้วยพระโรคไข้รากสาดน้อย เมื่อพระชันษา 18 ปี ซึ่งการสูญเสียพระราชโอรส และพระราชธิดาอย่างต่อเนื่องทำให้พระองค์ทรงพระประชวรถึงกับทรงพระดำเนินไม่ได้ จนไม่อาจเสด็จไปในพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณพิมลรัตนวดี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสมมติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์ ซึ่งจัดขึ้น อย่างต่อเนื่องเป็นพระราชพิธีเดียวกันได้ ส่วนสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมขุนสงขลานครินทร์พระยศขณะนั้นนะคะ สิ้นพระชนม์ในปีพ.ศ. 2472 และพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเยาวภาพงศ์สนิท พระราชธิดาบุญธรรมที่มีความใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุด ซึ่งพระองค์ทรงหวังพระราชฤทัยว่า จะฝากการพระบรมศพของพระองค์ไว้ด้วยนั้นก็ประชวรสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2477 และก็ในปี พ.ศ. 2481 กรมขุนชัยนาทนเรนทรพระยศขณะนั้นนะคะ พระราชโอรสบุญธรรมถูกจับกุมตัวด้วยเหตุผลทางการเมือง เมื่อพระองค์ทรงทราบข่าวก็ตกพระทัยและได้ทรงต่อรองกับรัฐบาล โดยประกันตัวด้วยพระราชทรัพย์ทั้งหมดที่ทรงมีเพื่อแลกกับการปล่อยตัวสมเด็จกรมขุนชัยนาทนเรนทร แต่ไม่สำเร็จ พระองค์ถึงกับรับสั่งว่า ลูกตายไม่น้อยใจช้ำใจเลย เพราะมีเรื่องหักห้ามได้ว่าเป็นธรรมดาของโลก แต่ครั้งนี้ทุกข์สุดที่จะทุกข์แล้ว โดยสมเด็จกรมขุน ชัยนาทนเรนทรถูกถอดฐานะบรรดาศักดิ์เป็นนักโทษชายรังสิตและต้องคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต ในระหว่างนั้นเองสมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรพระราชธิดาพระองค์เดียวของสมเด็จ ที่ยังทรงพระชนชีพอยู่ ฉลองพระคุณพระราชชนีในขณะนั้นก็ประชวรและสิ้นพระชนม์ในปีพ.ศ. 2481 หลังจากนั้นนักโทษชายรังสิตก็ได้รับการปล่อยตัวและได้รับพระราชทานฐาบรรดาศักดิ์ คืนดังเดิม แต่สมเด็จกรม พระชัยนาทนเรนทรพระยศขณะนั้นก็สิ้นพระชนม์ลงเมื่อปีพ.ศ. 2494 เหลือเพียงพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวาปีบุษบากร พระราชธิดาบุญธรรมพระองค์เดียวเท่านั้นที่ทรงพระชนม์อยู่ จนได้ทรงเป็นองค์จัดการพระบรมศพสมเด็จพระราชมารดาเลี้ยง ผู้ทรงอภิบาลดูแลพระองค์มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เป็นการสนองพระคุณ สมเด็จในวาระที่สุดนี้ ช่างน่าเศร้านักนะคะ พระองค์ท่านนะคะ มีพระราชโอรสพระราชธิดากี่พระองค์กี่พระองค์ก็เสด็จสิ้นพระชนม์กันทั้งหมดนะคะ นับว่า เป็นความโทมนัสอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ ที่พระองค์ทนทุกข์ทนทรมานกับการสิ้นพระชนม์ของพระราชธิดาพระราชโอรสนะคะ แล้วก็ยังมีพระราชธิดาและพระราชโอรสบุญธรรมที่พระองค์ทรงเลี้ยงไว้ก็สิ้นพระชนม์ตามไปด้วยนะคะ สำหรับที่ประทับของพระองค์นะคะ พระองค์ประทับอยู่ที่เมื่อทรงพระเยาว์ ทรงประทับในพระบรมมหาราชวังนะคะ ในฐานะพระเจ้าลูกเธอ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงประทับอยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง ด้วยพระ ชนนีและพระเจ้าลูกเธอพระองค์อื่นๆ เมื่อครั้งทรงรับราชการในตำแหน่งพระภรรยาเจ้าในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในระยะแรกเสด็จประทับณพระตำหนักเดิม ภายในพระบรมมหาราชวัง ร่วมกับพระพี่นาง พระน้องนาง และพระชนนี จนกระทั่งทรงประสูติพระราชโอรสพระองค์แรก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงให้สร้างพระตำหนักพระราชทาน คือพระตำหนักสมเด็จพระศรีวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า พระราชวังบางปะอิน ก็เป็นที่พระราชฐานตั้งแต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จแปรพระราชฐานประทับณพระราชวังบางปะอินอยู่เสมอ สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าจึงทรงมีพระราชตำหนักส่วนพระองค์อยู่ที่พระราชวังบางปะอินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีพระราชตำหนักศรีราชานะคะ ซึ่งเป็นที่ประทับระหว่างพักฟื้นจากพระอาการประชวร เดิมเป็นพระตำหนักที่สร้างอยู่ริมทะเล ต่อมาเมื่อพระตำหนักทรุดโทรมลง จึงทรงให้จัดสร้างพระราชตำหนักใหม่บริเวณเนินเขา และในปีพ.ศ. 2486 กรุงเทพประสบภัยทางอากาศจากการสงคราม โลกครั้งที่สอง พระองค์จึงเสด็จมาประทับที่พระตำหนักศรีราชาอีกระยะหนึ่ง ปัจจุบันพระตำหนักศรีราชาเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา แล้วก็ยังมีพระตำหนักสวนหงส์นะคะ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินกลับจากการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง และทรงให้สร้างวังสวนดุสิต และจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักสวนหงส์ พระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีด้วย หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตพระองค์ได้เสด็จมาประทับที่พระตำหนักสวนหงส์เป็นการชั่วคราวอีกครั้ง ก่อนที่จะเสด็จไปประทับณวังสระปทุมจนเสด็จสวรรคต แล้วก็จะมีวังสระปทุมนะคะ วังสระปทุมนะคะ เป็นวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าพระราชทานที่ดินริมถนนปทุมวัน เพื่อสร้างวังสำหรับพระราชโอรส คือสมเด็จพระมหิทธราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระศรีวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า และประมาณปีพ.ศ. 2456 สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า โปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักขึ้นอีกองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ประทับจนกระทั่งเสด็จสวรรคต สำหรับ EP นี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ซึ่งจะเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมติดตามช่องของดิฉัน Sitcase Channel ไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ EP หน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ